แปลความหมายของคัมภีร์แล้วมันเป็นอสัตธรรมล้วนๆเพราะฉะนั้นจะเหยียบย่ำให้ดูเลย <coughs> นี่ไง อัลเลาะห์มึงอ่ะกุรอานมึงเหรอ มันแค่ส้นตีนกูแค่เองอ่ะ มันไม่มีอะไรความจริง แต่ถ้าจะพูดอีกบอกมุมว่าความจริงอ่ะ คือความจริงสอนให้ไปอบายภูมิสี่ นี่แหละถึงกล้าที่เหยียบย่ำแต่ไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนในหลักการของภาษาไทย แต่ภาษาไทยเนี่ย จากผู้ที่แปลมาแล้วจากกุรอานแล้วทำให้เห็นว่ากุรอานเนี่ยเป็นหนทางสู่อบายภูมิทั้งนั้นแหละ คือถ้าว่าโดยรวมน่ะกุรอานนี่แหละ ต่ำตมยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะอะไรเจ้าลัทธิเนี่ย ตั้งแต่ก่อนจะตั้งลัทธิก็ แย่งชิงปล้นฆ่าข่มขืนเขา ตั้งหลายครั้งร่วม10 ครั้งนะ ร่วม10 ครั้งถึงชนะแล้วก็มาก่อตั้งเป็นลัทธิขึ้นมาอ้างในสิ่งที่ไม่มี ที่เราหลายๆคนหลายๆท่านรู้จักก็เขาเรียกว่าอัลเลาะห์อัลเลาะห์นี่ ก็เป็นคำผิดเพี้ยนนะแต่เขาอ้างว่า เป็นคำของพระเจ้าถ้าพระเจ้าดีจริงจะไม่มีการเข่นฆ่ากัน พระเจ้าดีจริงจะไม่เห็นว่าการฆ่าสัตว์เป็นบุญกุศลพระเจ้าดีจริงจะไม่เห็นว่าการฆ่าบุคคลที่เห็นต่างหรือกาแฟกาเฟตอะไรเนี่ย ได้บุญได้กุศลนี่คือคำสอนของอิสลามเป็นเช่นนั้นจริงเพราะฉะนั้นจะให้ทุกท่านมีโอกาสได้พิสูจน์แล้วถ้ามีโอกาสน่าจะคัดลอก ไม่ใช่ว่า จะคัดลอกเฉพาะ ไม่ใช่ว่าจะคัดลอกเฉพาะที่ว่าไม่ดีนะว่ามันไม่ดีทั้งหมดไงแต่ว่าจะเอาสำนวนหรือว่าบทความอะไรเขาเรียกอายะหรืออะไร บทความอายะหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย นี่คือความรุนแรงของ <coughs> ลัทธิอิสลามซึ่ง ในศาสนาไม่มีเลย โดยเฉพาะศาสนาพุทธศาสนามีหนึ่งเดียวนะสุเราะห์ที่47มูฮัมหมัด อะไรอะยูซุอุ ที่26 1318 47สุเราะห์ มูฮัมหมัด เป็นบัญญัติมะดะ นียะมี38อายะความหมายโดยสรุปของสุเราะห์ มูฮัมหมัด บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา และปิดกั้นให้ห่างจากทางของอัลเลาะห์นั้นพระองค์ได้ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผล สุเราะห์ได้ใช้ให้บรรดา มุมินสู้รบกับพวกปฏิเสธศรัทธาและสังหารพวกเขาด้วยคมดาบของบรรดานักต่อสู้ดิ้นรน เพื่อกวาดล้างผืนแผ่นดินให้บริสุทธิ์ จากความสกปรก ของพวกเขา จนกระทั่งจะไม่ให้เสี้ยนหนาม และพลังเหลืออยู่สำหรับพวกเขา แล้วได้เรียกร้องให้จับพวกเขาเป็นเชลยศึกหลังจากฆ่า หลังจากได้ฆ่าพวกเขาเป็นจำนวนมากและ มีผู้บาดเจ็บจำนวนไม่น้อย และเมื่อพวก เจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จงฟันที่คอ ไม่ผิดนะจงฟันที่คอจงฆ่าเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบพวกเขาจนแพ้แล้วก็จงจับพวกเขาเป็นเชลย ประมาณนี้แหละคือคำสอนคำสั่งสอนของเด็กเลี้ยงแกะก็เป็นแบบนี้แหละ จริงๆเป็นคำสอนของสัญชาตญาณนั่นอยู่ในประเภทพวก สัญชาตญาณสัตว์อบายสี่แต่นี่มันต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานโดยสรุปแล้วมันไม่มีปัญญาแม้แต่โลกิยปัญญาเลยและจะไปเทียบโลกุตระปัญญาซึ่งการสร้างบารมีมามากมายดังเช่นมหาโพธิสัตว์ก่อนจะมาเป็นผู้เจ้าก็เป็นการสร้างบารมีด้วยหลัก ธรรมของทานศีลภาวนาเพราะฉะนั้น ให้ ชาวพุทธทั่วโลกแหละได้ตื่นรู้ความจริง ว่ามันเป็นเช่นนี้ ต้องไปพิสูจน์ก่อนนะอย่าเพิ่งเชื่อต้องพิสูจน์แล้วจะเห็นว่ามีคำสั่งสอนฆ่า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 ทั้งนั้น และถ้าใครปฏิเสธก็โดนฆ่า ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นคำสอนของสัญชาตญาณ ต่ำตมยิ่งกว่าเดรัจฉาน
ฆ่าแล้วก็มีแต่เสพกาม
มีแต่มันคือมันต่ำกว่ายิ่งเดรัจฉานเดรัจฉานนั่นก็เห็นอยู่ว่ากินอยู่ปี้นอนเสพกามแต่เมื่อมีร่างกายเป็นคนมีความประพฤติ ยิ่งกว่าเดรัจฉานอีกนะ มันเลยยิ่งต่ำตมยิ่งกว่าเดรัจฉาน ก็ขอให้พิจารณาตามนี้แหละ พอสมควรแก่เวลา